ช่วงนี้เต้าวานเต้าฉลามกำลังมีกระแสอีกเนาะทุกคนก็อยากให้มันมีกระแสอีกอะ เนาะคนจะได้จ้างคู่เยอะๆไงทุกคนถ้ามันมีกระแส มีกระแสขึ้นมาเออก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงมีกระแสขึ้นมาอีกแต่ก็อย่างที่น้องพูดนะอย่าไปอ่านคอมเมนต์นะ เขาบูลลี่หรืออีนี่เยอะมากทุกคนแต่ก็ช่างมันช่างมันเออแต่เขาก็เอาเพลงน้องมาเล่นน่ะ คือ เนาะก็นั่นแหละเรื่องปกติคนเรามัน แต่ก็สักคนหนึ่งได้ไหมอ่ะ เล่นเหมือนที่เขาเล่นน่ะ เออตอนนี้มันมีกระแสท่านี้เลยค่ะ เนาะอยากเห็น <laughs> อยากเห็นอีกอันนั้นมันนานมาแล้วไง คลิปนั้นมันนานมาแล้วแต่อยากเห็นของจริงถ้ามันมีกระแสขึ้นมาอีกเนาะทุกคนเราต้องได้เห็นน่ะท่าเนี้ยเราต้องได้เห็นที่เล่นกับพี่ป๊อปอะ น้องมาซาวแป๊บเดียวค่ะวันนี้น้องมาซาวแป๊บเดียว ส่วนน้องปายไม่ได้ซาวเนาะน้องปายเป็นงานเหมือนน้องไปลงเองทุกคนน้องไปลงที่ร้านน่ะอืม feel นั้นคือแบบแล้วน้องขาย stream light เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไปฟรีอะลงร้านฟรีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะถ้าบุ๋มจำไม่ผิดนะคะถ้าบุ๋มจำไม่ผิดถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยไปซื้อ stream light ได้นะทุกคนทั้งสองคนทั้งน้องนุกน้องปายค่ะ
วันหาย
ไม่ว่านานเท่าไรมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังมาก่อน เออหลายคนแล้วแต่ยังไม่มีเวลาฟังไงเที่ยว
เอส ดี
เอาเอาเอาเพื่อเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดให้เราจะไปแกมา คิดว่ากูเป็นคอมพิวเตอร์หรือจังไหน
เอา
แพ้เก่า วันที่เธอวันที่เธอทิ้งฉันไป เมื่อไรก็เหมือนเก่ามันลองไหนนะ ความเจ็บนั้นยังตามติดตัวเป็นเหมือนเงา ทำไม ความเจ็บนี้ที่อยู่ในหัวใจทำไมยังต้องรักอ่ะฮุกมา ใช่ไหม ไม่ ไม่ไม่ ฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนว่าอย่างนี้ กดเลยกดเลยกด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  หากิน คิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอฉันไปทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่ใจ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันเป็นมันเป็นจังหวะธรรมดาดิจังหวะยกจังหวะจังหวะยกว่ะ
ยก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 ครับผม
เอาเอาไม่เด้อเอายก
ไม่ใช่ยกกันนะยกดนตรีฮะ
เอาลองดูดิ ตึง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  ตึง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  ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่ทิ้งฉันไปทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่รู้ใจ ที่มันเปลี่ยนไป เดี๋ยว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  เห็นไหม ถ้ามันไม่ได้แกะมาดีมันอายคน เบิ่งดูหนังเขามาจากแถวนี้เขาไม่เห็นเขาโดนลองแบบนี้ ฮะ อะไรนะ ไม่มันไม่ได้ฟังนานไงครับต่อท้ายก็ฟัง
ครับ
มันเป็นบางเพลง
เล่นอะไรฮะเล่นอะไรพี่นุ๊กเล่นอะไรเมื่อกี้เล่นอะไร
อะไม่ได้เล่นครับจริงๆ
เล่นอะไรฮะ ไม่ฮะมือเบสเล่นอะไรครับเมื่อกี้
คือต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าแต่ก่อนเพลงนี้มันอาจจะ คำครับแต่ก่อนผมฟังเพลงสตริงเพราะว่าผมอกหัก จากแฟนคนแรก เออ หนึ่งอกหักสองคือแฟนคนแรกเขาชอบแต่ก่อนนะตั้งแต่อยู่มัธยมเลยเอ้ยอยู่เอออยู่มัธยมอยู่มัธยมเลยฟังสตริง เลยฟังสตริงเป็นมาตั้งแต่แรกเคยฟังแต่เพลงเนี้ยทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ก็คือถ้าลองได้เลิกไปแล้ว ผมไม่คิดถึงแล้วผมไม่รักผมเลยไม่อินกับเพลงนี้ ก็ก็ก็แค่นั้นเองครับมันมันไม่อินนะครับมันก็เลยไม่เข้าถึง อืม เออไม่แต่แบบชิมาทรงจะไว้สำนีลานนะทรงไปเลยไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเคไปพอกันเดี๋ยวมันจะบูมีแนวเล่น ไปเจอกันค่ำคืนนี้ เที่ยงคืนครึ่งโดยประมาณเจอกัน
โอ้
โอเค ไปไปเย็นนี้เจอกันเด้อไม่รู้ว่ากี่ทุ่มกี่ทุ่มนะ เฮ็ดอีหยังมาให้เส้นอีก เฮ็ดมาเนี่ยเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดเอ่อผ้าผ้าลิดแบนมาเจ้าซื้อไป ไว้ บ่มีเงินซื้อเธอเอาเงินไปเฮ็ดผ้า ฮะ
ต้นเท่าๆแล้วเว้ายากอยู่เลยเนี่ย
เอาเด้อปอบจะเต่าเด้อ เออเดี๋ยวขวัญกลับมาบ่หลายอยู่ฟังเล่า
เมื่อยคิง ขวัญมาเด้อขวัญโอ้ย มาเด้อขวัญเอ๋ย
เอาเอาเอาวางกันวางกัน เอามานี่มามาเพื่อนเออเออพี่ป๊อปติดให้หลัง
เอามาลงมาลงมา
มามาเอามาไม่สนจับออกมา
โอเคโอเคไปแล้ว
ขอบคุณครับ สนุกว่าไปเที่ยว